อ่ะไปแลไอเดียดีๆกันบ้างพี่ดุล
ครับอืมใช่ครับ ไปไล่ไอเดียที่จังหวัดตรังกันมานะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นไอเดียจริงๆนะครับ เจ้าพนักงานสาธารณสุขชุมชนโรงพยาบาลจังหวัดตรังก็ทำวุ้นหัวหมูครับน้องสโม
อืม
วุ้นไก่ต้มด้วยนะครับ แล้วก็ผลไม้มงคลสำหรับเป็นของเซ่นไหว้ทางเลือกในช่วงเทศกาลตรุษจีน หลังจากไก่ต้มหัวหมูเนี่ยปรับราคาขึ้นรายวันเลยทีเดียวครับ ที่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบทับสี่หมู่ที่สี่ตำบลบ้านโพอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับนายนงนภัสนางนงนภัสสภานุนนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าพนักงานสาธารณสุขชุมชนชำนาญงานโรงพยาบาลจังหวัดตรัง พูดไอเดียครับทำวุ้นหัวหมูวุ้นไก่ต้มวุ้นขนมเค้งนะครับวุ้นนมเทียน
อืม
แล้วก็ผลไม้มงคลต่างๆ ที่ใช้ในการเซ่นไหว้บรรพบุรุษในช่วงเทศกาลตรุษจีน เพื่อเป็นทางเลือกกับลูกค้าที่ต้องการความประหยัดและก็เรียบง่ายนะครับ อีกทั้งเป็นผู้ที่สำหรับผู้ที่กินเจก็สามารถกินได้ แถมราคายังถูกกว่าหมูเป็ดไก่ของจริงด้วยครับ พากันขึ้นราคาในช่วงนี้จริงๆครับ
โดยเปิดรับออเดอร์ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมวันนี้ ยี่สิบหก ยังต่อเช้าอีกวันหนึ่งนะแคบซังนะคะ
อืม ครับ
ลูกค้ารายเก่ารายใหม่ทยอยสั่งซื้อกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะทำให้ยอดขายปีนี้เนี่ยดีว่าปีที่ผ่านมานะคะ นี่ น้องไก่
ไก่เป็นไก่ทั้งตัวเลยนะครับน้องสมโอ้
อู้เหมือนเลยอ่ะ <laughs> เล็กเดียวเป็นหัวหมูใช่ไหมนี่เป็นน้องไก่เออซึ่งพี่เขาบอกว่าตอนนี้เขาก็ยังขายในราคาเดิมนะคะ
<laughs> ครับเออ
อย่างเช่นวุ้นหัวหมูแล้วก็ไก่ต้มนี่ไก่ต้มแล้วนะ
ครับ
ชุดละสี่สิบบาทค่ะ แล้วก็นี่ผลไม้มงคลพร้อมวุ้นหัวหมูแล้วก็ไก่ต้มครบชุดในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
อืม
เก็บง่ายๆนี่ใส่ตู้เย็นได้ทั้ง ห้าถึงเจ็ด วันอยู่
โอ้ ครับ
เนื่องจากว่าไม่ใส่สารกันบูดหรือว่าสารปรุงแต่งนะคะ ส่วนรสชาติคุณภาพแล้วก็ปริมาณเป๊ะเหมือนเดิม
อืม
แล้วก็หลังจากผู้ขายโพสต์ลงโซเชียลก็ทำให้มีลูกค้ารายใหม่เพิ่มขึ้นมาก นอกจากนี้ก็ยังทำของเซ่นไหว้ในรูปแบบของอาลัว ถ้าใครจำได้ก่อนหน้านี้อาลัวลูกโตจำได้ไหม
อืม ครับ
ของพี่นงนภัสนี้เหมือนกันนะคะ มีลูกชุบด้วยนะคะ ก็มีเขาเรียกว่าสร้างความสวยงามได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นสนใจก็ติดตามได้ทาง Facebook วุ้นไออุ่น วุ้นแฟนซีตรัง นี่หมายเลขโทรศัพท์อยู่บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ศูนย์ เก้า สาม หก ห้า สี่ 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 สอง สอง นะคะ ซึ่งพี่นงนภัสก็บอกค่ะว่าบุญตรุษจีนเนี่ยจะจัดเป็นเซต
จะมีเป็นหัวหมูเป็นไก่ต้มเป็นขนมเข่งแล้วก็
มีทั้งไก่ต้มใช่ไหมหัวหมูนุ่มเค้งนุ่มเทียน เพราะว่าพิมพ์บุญออกมาจะออกมาตามเทศกาล
เป็นขนมเทียนนะคะ
ฟังเสียงของพี่นงนภัสแลค่ะ
เพราะว่าพิมพ์วุ้นเขาก็จะออกตามเทศกาลนะคะ แล้วก็ วุ้นเนี่ยมันก็คือใช้เป็นของฝาก แล้วก็บางคนก็เขาก็จะกินเจ วุ้นก็เลยทานได้อะค่ะ ก็เลยขายง่าย เป็นชุดมงคลก็จะมีวุ้นกะทิ วุ้นฝอยทอง แล้วก็ลูกชุบก็ชุดละเจ็ดสิบบาท แล้วก็ชุดใหญ่สุดก็จะเป็นชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบอะค่ะ ลูกค้าก็จะมีฐานลูกค้าเดิมที่ช่วยบอกต่อให้อะค่ะ แล้วก็
พี่ดวงนภัสบอกว่าทำขายมาเจ็ดปีแล้วนะพี่ดุลลูกค้าเดิมเนี่ยก็น่ารักมากพอช่วยกันบอกต่อนะคะ
อืมครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีลูกค้าจากต่างจังหวัดโดยเห็นว่าขับรถไปรับเองที่บ้านเลยนะคะ ตอนนี้มีออเดอร์เข้ามาหลายชุดแล้วส่วนใหญ่ค่ะ ก็เป็นแบบนี้ไก่ต้ม นังกรหนองหัวหมูนะคะเพราะว่าตอนนี้นี่หมูแพงงั้นนะ
ครับ
ลูกค้าก็เลยนิยมเซ่นไหว้ด้วยวุ้นเพราะว่าประหยัดค่ะสำหรับรายได้ก็ดีกว่าปีที่ผ่านมาแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยพี่นุ่นนภัสบอกว่าตอนนี้ก็จะทำแบบวุ้นไม่ไหมขึ้นมาเรื่อยๆเพื่อจะให้ถูกใจลูกค้านั่นเองนะคะ
อืม ครับ
เป็นไอเดียดีๆนะคะลด
ใช่ครับ
ค่าใช้จ่ายในการตั้งเครื่องเซ่นไหว้ในช่วงของเทศกาลตรุษจีนมีมัดเลยเห็นไหมหัวหมูไก่ต้มแล้วก็ผลไม้มงคล
อืม ครับ แล้วเดี๋ยวก็มีผลไม้ด้วยใช่ครับ <chuckles>
โอ้มีหมดเลยนะคะน่ารักมากเดี๋ยวย้ำให้อีกทีนะคะ Facebook วุ่นไออุ่นวุ่นแฟนซีตรังค่ะหมายเลขโทรศัพท์นะคะ ศูนย์ เก้า สาม หก ห้า สี่ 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 สอง สอง อยู่บนหน้าจอแล้วถ่ายรูปเก็บไว้เลยนะคะ สร้างได้วันนี้อีกวันถึงก็ต่อเช้าอีกวันหนึ่งจะปิดรับออเดอร์แล้วนะคะ
อืม อืม
ทำไม่ทันพี่นนท์บอกนะคะ
<chuckles>
ก็เป็นการสร้างรายได้เป็นอย่างดี